ที่สุดง่ายกว่า2เมนูแรก
ได้เขาบอกว่าตอนนี้อยากแจก
อยากแจก
แต่เวลาน้อยมาก
นะ
ขอ4ท่านเร็วขึ้นมาบนเวทีเลยเร็วเร็ว
สี่ท่านมาเลย
เร็วเร็วฮะ
ง่ายอันนี้ง่าย
พี่บิ๊กอยู่ก่อนนะพี่จะไปไหนอะพี่ มาเลยฮะ
มาสี่ท่าน
เร็ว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 
โอเคอีกหนึ่งท่าน
เอา
ได้ครบแล้วไม่ทันเขาแล้ว
แล้ว
ตายแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตายแล้ว ไม่เป็นไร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 
อะไรฮะ อ๋อโอเคอ่ะเมนูนี้ฮะ
นะ
เปิดแอปพลิเคชัน Makro Pro โชว์ก่อน
ง่ายมากง่ายมากของที่เราต้องแคปไม่เกิน700อย่าง
<laughs> บ้าบอ
เอาให้เมมเต็มไปเลย
คุณไปทำ พักกระโดดกำแพงเลย700 ชนิด
อ่ะ
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
โอเคเปิดแล้วนะฮะโอ้ยนี่แล้วนี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยผมบอกเลยตอนนี้แคปรัวๆแน่
ครับ ขอเวลา3 นาทีเขาเสร็จกันหมดแล้ว
ชัวร์นะ
จริงมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น
ฟังนะฮะผมต้องกระชับเวลานิดหนึ่งนะฮะ
นะ
เมนูที่คุณเข้มเลือกมานะฮะ
เลือกมาครับ
เมนูสุดท้าย
คือ
คือ
เมนู
ผัดไทยครับ
ผัดไทยนี่
14 วัตถุดิบเร็ว14 วัตถุดิบ
ง่ายๆ นะ ผัดไทยก็จะมี ปากน้ำโพนะฮะก็จะมีอยุธยา
อันนั้นร้านขาย
อ๋อ
เอาไว้หาวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ไม่ได้หาร้านขายผัดไทย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาเลยฮะมา
มาโอ้ยนิดหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ไอ้เขาอายจริงเปล่าทีนี้14นี่ผมคุณเข้มอย่าหลอกสิ4 8 4 8 11 12 13 14 15 15 ชนิด15
อ่า
ชนิด
บวกตะกร้าด้วยฮะตะกร้าข้างล่าง
ไม่อะ ตะกร้าไม่ต้องเป็นวัตถุดิบ
อ๋อไม่เอา
มันไม่ได้ใส่ลงไปในผัดไทย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
15 ชนิดนะครับ
อ่า
15ไม่ใช่14นะ 15หาเลยหาเลย
อ่า
ผมลืมบอก
ครับผม
ไม่ต้องเสิร์ชจำนวนกรัม
อ่า
เพราะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งขึ้นมาที่หาช้าเพราะว่าจะเอาจำนวนกรัมเป๊ะๆ
เอาแค่ เอาแค่ที่เราเห็นเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่เอา15 ชนิด
ครับ15 ชนิด
โอ้โหแล้วสี่ท่านนี้ดูเป็นนักช้อปปิ้งออนไลน์ด้วย
มา นักช็อปผมเชื่อเลยว่า ต้องมีใครสักคนเป็นแฟนของคนขับรถอ่ะช่วงขับรถส่งของอ่ะ
สนิทกัน
สนิทกัน
โอ้ย
สนิทกัน พอมันเงียบมันอึดอัดดีเนาะมันแบบว่า มันแบบโอ้โห
งั้นเราลองเงียบไหม ให้ด้านล่างกดดันอ่ะกดดัน
พอเงียบแล้วแบบ ยืนแบบกำลังทำ กิจกรรมอยู่อ่ะแบบพอเงียบปุ๊บแล้วมือผมมันสั่นนะมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ให้ด้านล่างกดดันอ่ะ
จริงนะจริงไหม จริงนะมันกดดันจริงนะ มันแบบว่าเอ้ยเรากำลังอยู่ในสถานที่ที่แบบคนกำลังแบบสนุกสนานครื้นเครงกันแล้วเราเป็นคนที่แบบเป็นคนมาคนสุดท้ายอ่ะแล้วในฮอทั้งฮอเงียบอ่ะแล้วเราก็เดินมาแบบ หน้าเสียหน้าหล่าแบบไม่กล้าเดินเข้าอ่ะ
แล้วถ้าเกิดแบบเราเป็น
แบบเหมือนแบบฉันมีความตั้งใจที่จะร่วมงานนี้มากๆแต่พอแบบ เพิ่งออกไปเข้าห้องน้ำกลับเข้ามาแล้วทุกคนเงียบอ่ะ
<laughs>
มันอารมณ์เดียวกันเลย
โคตรกดดัน
กดดันมาก
ไม่เขาสี่คนตอนนี้โคตรกดดันเลย
ไม่สั่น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 
ได้กี่อันแล้วได้กี่อันแล้ว
ไม่สั่นไม่สั่น
พี่ได้กี่อันแล้วพี่ ไม่ยุ่งเลยโอ้ยโอ
มีส้มาธิกับการจดจ่อเพราะว่าเครื่องเยอะซะเหลือเกินนะ
ย ดังมาก
15 อย่างด้วยกันนะครับ ต้องเช็คแล้วเช็คอีกเช็คหลายๆรอบนะฮะ
เคย โอ้อันนี้มือไวมากคุณเชื่อไหมเขาหาวัตถุดิบกันอยู่เสิร์ชมาเจอคอมพิวเตอร์
มันเล็งก็เล็งเล็ง
เล็ง
เล็งเล็ง
มาดูหน่อยฮะได้กี่อย่างแล้วพี่ ไม่คุยเลย
ไม่คุยไม่คุย ไม่พูดไม่คุยไม่เจรจาไม่มี ปฏิ
อะไรฮะอะไรฮะ อะไรนะ อ๋อเขาเชียร์เพื่อนเขาอ๋อ โอเคโอเคครบยัง15 ชนิดถ้าครบแล้วให้คุณเข้มตรวจได้เลย
แล้วเอาเบนซินเหรอ หมายถึงว่า
ไม่ใช่
น้ำมันอื่นเหรอเป็น
น้ำมันหมู
ถ้าเกิดว่าน้ำมันหมูไม่มีเป็นน้ำมันพืชผมว่ามันมีนะน้ำมันหมู น้ำมันอ๋อไม่อิสระพี่ โทษโทษโทษอ๋อไอ
ไม่อันนี้ให้เกิดเฉพาะโจทย์เอา
แต่ว่าโจทย์ไม่เกี่ยวกับเรา
ตามโจทย์ไม่ได้ให้ทานเอาตามโจทย์ขออภัยเอาตามโจทย์เอาตามโจทย์
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วผมก็ว่าอยู่เอาน้ำมันอื่นได้ไหมผมก็งงผมก็
โอเคขออภัยเอาตามโจทย์เอาตามโจทย์
ทำโจทย์ทำโจทย์ทำโจทย์ โอ้ผมก็ลืมมองเลย ผมก็นึกว่าแบบน้ำมันเบนซินโซล่าอะไรอย่างนี้
อันนั้นน้ำมันเครื่อง
มันผัดไม่ได้
ไม่ได้
ผัดไม่ได้ผมก็จะบอกว่าไม่ได้
โหนี่เยอะหน่อยนี่15 ชนิดเยอะหน่อยเอาอย่างนี้ผมให้เวลา1 นาที
นะ
ใครที่หาได้เยอะสุดคนนั้นชนะเลย
ชนะไปเลย
1 นาทีทีมงานจับเวลาให้หน่อยฮะ1 นาที ใครหาได้เยอะสุดชนะเลย
ได้แล้วผู้ชนะมา
มาแล้วโห
ได้แล้วฮะ
คุณเข้มตรวจก่อนไหม
ต้องก้ำกลืนฝืนใจมากผมตรวจ
ให้คุณเข้มตรวจก่อน
มาเดี๋ยวผมนับเลย15 อย่างนะ15 อย่างอ่ะ
เปิด
อีกอย่างหนึ่งได้ไหมเอาก็15 อย่าง ได้นะมา เส้นฮะ
เอาแล้ว
น้ำปลาฮะ
ที่เหลือหาไปแต่ทำให้ครบ
หัวปลีฮะ กุ้ง ไปอะไรเนี่ยไปกุ้ยช่าย
มี
น้ำดื่ม 6ไชโป๊7มะนาว8หัวหอมแดง9หัวงอก10เต้าหู้เหลือง11ซอสผัดไทย12น้ำมันหมู13มันหมู14กุ้งขาว15เปลือกไว้หาง ไข่ไก่16เอา
เอา
ผมว่ากุ้งอ่ะซ้ำ
อ๋อ
อ๋อกุ้งปอกเปลือกกับกุ้งหางอันเดียวกันโอเคได้ครบครับ15อย่าง
โอเค เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยฮะเรียบร้อย
โอเค แสดงความยินดีด้วยฮะ
แหมฝืนใจกดอยู่เมื่อกี้
ได้คนนี้เสร็จ คนนี้เสร็จตามมาเลยอ่ะ
อ๋อโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิว
เสียดายมาก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรได้ของแจกเหมือนเดิม
ได้เหมือนกันขออนุญาตมอบคนแรกครับได้ไปเลยครับหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวไร้สาย
เอาคุณช่วยมองของรางวัลของคุณไหมฮะ
ได้อย่างอื่นนะฮะ
เฮ้ยไม่ให้อีก2ชิ้นไม่ได้พี่บิ๊กพี่บิ๊กอยู่ไหน พี่บิ๊กครับขออนุญาตพี่บิ๊กมอบหน่อยครับพี่บิ๊กพี่บิ๊กครับโอ้โห
อ๋อ
นี่พี่บิ๊กให้เกียรติมากพี่บิ๊กกำลังประชุมอยู่เลยโปรเจกต์เป็นพันล้านขึ้นมามอบรางวัลอ่ะ
นะ ครับผมกำลังจะตัดงบประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยนะ พี่บิ๊กเชิญนะ รับจากมือพี่บิ๊กดีกว่าจะได้ดูเป็นของแท้
เป็นของแท้อยู่แล้ว
ท่านที่สามมาพี่บิ๊กครับ
มา
อันนี้ให้พี่หอมให้พี่บิ๊กหน่อยฮะโอเค
โอเค
ถ่ายรูปกับพี่เข้ม
มา เรามองกล้องตรงไฟสีแดงๆข้างสปอตไลท์นะฮะ
พี่บิ๊กด้วยพี่บิ๊ก โอเคขอบคุณทั้ง4ท่านมากนะครับรบกวนถ่ายรูปเสร็จแล้วขอรางวัลวางไว้ที่เดิมด้วยนะครับหยอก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 เชิญเชิญหยอกหยอกใครย้ายวางที่เดิมโอ้ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
โอ้ ให้แล้วให้เลยไม่เอาคืนหรอก
คุณเข้มสนุกกว่าวันนี้
สนุกมากครับสนุกมาก
น่าจะมีแจกรางวัลละ100 กว่ารางวัลนะ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องแบบ เป็นรอบเป็นรอบไปเป็นรอบเป็นรอบไปแต่เรายังมีอีกหลายวันนี่
ครับผมมีหลายวันใช่ครับก็ทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ไหมครับ มีหลายวัน
เราจัดงาน4วัน
ครับผม
เราจะมีกิจกรรมแบบนี้ทุกวัน
อ่า
ซึ่งเราก็จะมีผู้สนับสนุนหลักใจดีสลับหมุนเวียนมามอบโชคให้กับทุกคน
ตลอด อ่า
โอเค
ดีเลยฮะดีเลย
วันนี้หนุกไหมคุณเข้ม
โอ้สนุกมากครับสนุกมากๆสนุกมากๆพอได้แบบมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้แบบ
ครับ
ได้มาเจอทุกๆคนอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาแบบว่าได้รู้เกี่ยวกับ
ครับ
การชอบกันอะไรเพิ่มเติมขึ้นโอ้โหชอบมากครับ
ครับผมสนุกสนานมากก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณเข้มนะที่ให้เกียรติมาร่วมสนุกนะครับกับทางแม็คโครโปรนะครับแล้วก็อยู่ในงานของเราก็มามอบโชคให้กับทุกๆคนด้วยโอเคขอบคุณพี่บิ๊กด้วยนะครับที่ขึ้นมามอบรางวัลนะครับ
ชอบมาก ครับผม ครับผม ครับผม
คุณเข้มครับ
ครับ
ช่วงท้าย
ครับ
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยเปิดหลายท่านแบบ
ช่องทาง
แหมเพิ่งเคยมาเจอคุณเข้มเป็นครั้งแรก
ครับผมก็จะมีนะครับผม
ไฮไฟ
IG มี <laughs> มีเพจมีทุกช่องทางการติดตามนะครับหัสวีนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะ ไลฟ์สดบ่อย
ครับ
ในแอป TikTok ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ทุกๆช่องทางเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีละครมีอะไรมีแบบอัปเดตผลงานให้ทุกๆคนได้ดูเรื่อยๆครับผม
โอเค คุณเข้มไปไหนมีโอกาสมาแล้ว
ครับ
อวยพรแมคโครหน่อย
ขอให้
โอ้พูดได้ดีมาก
จริงๆอย่างฮะจริงๆแมคโครอยู่คู่ไทยมานานมากๆ แล้วก็
ครับผม
ทุกสินค้าที่อยู่ในแมคโครเนี่ยถือว่าตอบโจทย์คนไทยมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ขอให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกๆวันเพิ่มสาขาขึ้นทุกๆวันนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับแล้วก็เรียกใช้งานผมได้ตลอดนะฮะผมอาจจะ พูดได้แบบอาจจะพูดไม่เก่งมาก แต่ว่าก็จะพัฒนานะครับผม
โอ้โหคุณเนี่ยพูดเก่งมากฮะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันถูกคู่นะถูกคู่ถูกคู่
ไปด้วยกันไปด้วยกันโอ้ขอบคุณ ไปด้วยกันไปไหนไปกัน
ถูกคู่ ไปไหนไปกันไปไหนไปกัน
ก็ขอบคุณพี่เข้มมากแล้วก็ในฐานะที่ขออนุญาตเป็นตัวแทนและการอวยพรให้พี่เข้ม
ขอบคุณครับ
มีแฟนคลับน่ารักแบบนี้แล้วก็เพิ่มขึ้น
ครับ
เรื่อยๆแล้วก็ขอให้มีการเป็นงานประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับพี่เข้ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากปรบมือให้กับคุณเข้มหัสวีร์
ครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ขอบคุณพี่เข้มมากครับ เอาละฮะก็ แหมขออภัยทุกคนด้วยวันนี้ผมต้องขอบ